รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับ รายการที่จะนำเสิร์ฟสาระความรู้ทางการแพทย์ให้ฟังง่ายๆ สบายๆ เสมือนเราไปสองพ่อลูกเนี่ยไปนั่งอยู่กลางบ้านคุณผู้ชมเลยครับ และตอนนี้ก็มาโดยพร้อมเพรียงกันแล้วกับวิทยากรประจำรายการของเรา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญา ไข่มุกครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ
คุณพ่อครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นอาการครับเป็นได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่น
ครับ อืม
อายุสูงขึ้นก็เป็นได้นั่นคือเรื่องลมพิษนั่นเองครับคุณพ่อครับ
อ๋อลมพิษก็คือสิ่งที่คนมักจะมีประสบการณ์แทบทุกคนนะครับนะ
ใช่ครับ
บางทีก็เป็นผื่นหนาๆขึ้นมาที่ผิวหนังมีอาการคันบางทียิ่งคันยิ่งเกา
ใช่ ครับ
ยิ่งเกาก็ยิ่งเห่ออะไรเงี้ยนะครับเป็นลักษณะที่เราเจอได้บ่อย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องตัวเล็ก
อืม
ก็ชอบเกาชอบคันนะผู้ใหญ่ก็มีได้แม้กระทั่งคนที่ไปกินอาหารตามภัตตาคารก็ยังมีลมพิษได้เลย
อื
นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยมันเป็นได้อย่างไรเป็นแล้วจะจัดการได้ยังไงนะครับคุณพ่อครับตอนเด็กๆเนี่ยก็เป็นลมพิษบ่อยไหมครับ
ใช่ อือฮึ บ่อย <laughs> ก็เป็นคนที่แพ้ตอนเด็กๆนะแต่พอเติบโตขึ้นก็ใกล้เข้าสู่วัยรุ่นนะ อาการพวกนี้มันหายไปเลย
อืม
มันก็เป็นได้โดยทั่วไปแล้วอาการภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดขึ้นในคนเนี่ยร่างกายก็พยายามที่จะจัดการ แล้วพบว่าส่วนใหญ่พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองดีเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะหายไป
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้วถ้าอายุสูงขึ้นแล้วครับเริ่มอายุสัก40-50ไปแล้ว
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามเหตุที่มา
อืม
เช่นมีเหตุให้เกิดแพ้อาหารบางอย่างเขาแพ้หรือแม้กระทั่งเขาแพ้สิ่งที่มีปะปนมาในอากาศพวกฝุ่นละอองต่างไรฝุ่นต่างๆก็จะแพ้เป็นเหตุเป็นผลต่อไป แต่มันต่างกันในวัยเด็กที่มักจะเป็นเยอะ
อืม ครับ
นะ
แล้วสาเหตุหลักๆครับคุณพ่อครับที่คนเราจะเกิดอาการลมพิษได้เนี่ยมาจากอากาศลอยมาหรือมาจากของกินเยอะกว่ากันครับ
ลมพิษ มันก็มาจากอาหารเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ถ้าเกิดจากมาตามอากาศตามฝุ่นละอองเนี่ยมักจะเป็นพวกภูมิแพ้แถวจมูกนะ
อ๋อสองคำนี้จะแยกกัน
ใช่
ให้เข้าใจกันเลยว่าลมพิษ กับอาการหวัดอาการแพ้คนละอันกัน
ลมพิษก็เป็นลักษณะผื่นที่ผิวหนัง
ครับ
มักจะพบแถวหนังอ่อนๆตามซอกรักแร้ตามลำตัวตามต้นแขนต่างๆเนี่ยนะ
อืม อ๋อปกติแล้วข้อพับนี่มาก่อนเลยข้อพับตามข้อศอกเนี่ย
ครับมันจะขึ้นเป็นปื้นหนา
ครับ
ถ้าเรารู้สึกคันเราเกา ยิ่งเกายิ่งเห่อยิ่งเพิ่มพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความหนาก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งคัน
ครับ
ก็ยิ่งเกาก็เป็นวงจรที่ทำให้ลมพิษมันเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับนะ
เอาเกี่ยวกับแค่เรื่องเก่าครับคุณพ่อครับเมื่อเป็นลมพิษแล้วมันต้องคันแน่นอนละก๊อฟยังจำความรู้สึกตอนเด็กๆได้อยู่
ครับ ครับ
คุณพ่อแนะนำยังไงดีเกี่ยวกับการที่มีลมพิษขึ้นมาแล้วจะเกาหรือไม่เกา
ก็คือถ้าเกิดเราเอาเล็บที่เป็นคมๆ
ครับ
ไปเกาตรงพื้นที่ที่เป็นอักเสบมันก็ยิ่งไปกระตุ้นให้ลักษณะของสารก่อภูมิแพ้ต่างๆเนี่ย
อืม
มันออกฤทธิ์ได้มากขึ้น
ครับ
ก็เลยทำให้มันยิ่งเห่อ ดีที่สุดก็คือ บางคนก็แนะนำว่าเอาผ้าเย็นๆมาประคบตรงพื้นที่นั้นนะครับนะซึ่งทำให้อาการคันมันลดลง หรือถ้าคันจริงๆจะเกาก็เอาเนื้อตรงนิ้วด้านที่เป็นเนื้อ
ครับ
ไม่ใช่เอาตรงเล็บเอาตรงด้านที่เป็นเนื้อเนี่ยไปลูบๆพอให้หายคันเบาๆลงไปนิดนึงอาการก็มักจะค่อยยังชั่วขึ้นเรื่องคันแล้วก็ไม่ทำให้เกิดเพิ่มปริมาณของภูมิแพ้ขึ้นมากเกินไป
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเราได้ทราบกันแล้วนะครับในเบื้องต้นว่าจริงๆลมพิษเนี่ยมันก็มีเกิดจากสาเหตุได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะของที่ลอยอยู่ในอากาศมาสัมผัสกับผิวหนังร่างกายของเราก็เกิดอาการแพ้ได้สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปก็เกิดอาการแพ้ได้ครับคุณพ่อครับแล้วการที่จะเป็นลมพิษเนี่ยนะครับอันตรายสูงสุดของเขาที่สามารถทำร้ายร่างกายของเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เราต้องเห็นด้วยว่าถ้าเกิดมันเป็นผื่นที่ผิวหนังภูมิแพ้หนาตัวขึ้นมาได้
ครับ
มันก็เป็นที่หลอดลมเราได้ด้วย
อืม
เยื่อบุในหลอดลมมันก็เป็นที่เยื่อบุในช่องปากได้ด้วยก็เป็นที่เยื่อบุในกระเพาะอาหารลำไส้ก็ได้ด้วย
นี่คุณพ่อกำลังเทียบข้างนอกกับข้างในร่างกาย
มันจะอาจจะเกิดพร้อมกันได้ด้วย
อ๋อ
อันตรายที่มักจะเกิดขึ้นแรงที่สุดก็คือที่เป็นที่หลอดลม
ครับ
ถ้าเกิดหลอดลมเราที่เป็นทางผ่านของออกซิเจนเข้าสู่ปอดเนี่ยถ้าเกิดมันบวมก็ต้องนึกออกได้ว่ารูของลมที่เข้าไปเนี่ยรูมันก็จะเล็กลง
อ๋อ
ลมมันจะผ่านเข้าสู่ปอดได้น้อยลงตามไปด้วยอันนี้ก็เป็นปัญหาทำให้เราขาดออกซิเจน
ครับ
ซึ่งถึงเสียชีวิตได้
อ๋อในอาการแพ้
ตรงนี้คือแรงที่สุดละ
หนักมากที่สุดคือเสียชีวิตได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะแค่คำว่าลมพิษคำเดียวอาจจะทำให้อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะครับเดี๋ยวในเบรกหน้าเนี่ยเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วอันตรายถึงเสียชีวิตมันป้องกันได้หรือเปล่าและอาการแพ้แบบลมพิษมันมีกี่แบบกันแน่พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกที่2ครับ
ครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย